ตอนนี้มาอยู่ หน้าเขื่อน อุบลรัตน์ เขื่อนน้ำพอง ดู น้ำ ระบายออก เหลือไม่มากเนื่องจากรอน้ำ หน้าฝน เต็ม ฤดูกาล จะไหลลงมาสมทบ ดูหน้าเขื่อน หน้าเขื่อนอุบลรัตน์ นี่ ดู location สวยมาก สวยไหม บรรยากาศ ดูดีเลย ช่วงนี้ก็บ่าย อาจจะย้อนแสงมั่ง ดูดีเลย ดูน้ำ หน้าเขื่อน